ขอสวัสดี เอฟ ซี ของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่า ในช่วงเวลาหลังเลิกงานของ เอฟ ซี วันนี้นะครับ ผมให้ เอฟ ซี ชมเหรียญกษาปณ์หมุนเวียนในหลวงรัชกาลที่ เก้า ซึ่ง เอฟ ซี รู้จักและคุ้นเคยกันดี เอฟ ซี ทั้ง หนึ่งหมื่นห้าพันหนึ่งร้อย กว่าท่านของผมนะครับ คงเคยใช้เหรียญนี้และรู้จักกันดีนะครับ นั่นคือเหรียญกษาปณ์หมุนเวียนในหลวงรัชกาลที่ เก้า ชนิดราคา สอง บาท ปี สี่เก้า ซึ่งเป็นปีเลขมงคลอีกต่างหากนะครับ เวลาแสงกระทบกับเหรียญของพระองค์ท่านนั้น มีความงดงามและเข้มขลังด้วยพระบารมี ซึ่งด้านหน้าเหรียญนี้ประทับพระบรมรูปในหลวงรัชกาลที่ เก้า ฉลองพระองค์ครุยมหาจักรีครึ่งพระองค์ผินพระพักตร์ไปที่ด้านซ้ายของเหรียญ จารึกข้อความภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่ เก้า มีจุดไข่ปลารอบๆเหรียญนะครับ เห็นเนื้อโลหะสีเงินสวยมากๆนะครับ และก็ผมพลิกไปให้ชมตรงขอบ มีฟันเฟืองถี่สลับเรียบนะครับ พลิกไปด้านหลัง มีที่เป็นโฟกัสสำคัญคือรูปพระบรมบรรพตหรือเจดีย์ภูเขาทองนะครับ วัดสะเกศราชวรวิหารกรุงเทพมหานครนะครับ ประทับอยู่ตรงกลางซึ่งมีความเข้มขลังมากๆ ผมเองเคยขึ้นไปนมัสการนะครับ พระบรมบรรพตนะครับ เจดีย์ภูเขาทองที่วัดสะเกศราชวรวิหารนะครับ กรุงเทพมหานคร เพื่อเชิญความเป็นสิริมงคลเข้าให้กับตัวเองนะครับ ก็ได้รับสิ่งดีๆมาตลอด และจะได้ข้อความประเทศไทยพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า สอง บาท มีจุดไข่ปลารอบๆ ผมเรียน เอฟ ซี เสมอว่าเหรียญในหลวงรัชกาลที่ เก้า ทุกชนิดราคาทุกปีพศ และทุกรูปแบบการผลิตนะครับ มีผู้นิยมมากๆนะครับ ได้รับความนิยมเพิ่มมากขึ้นทุกวันทุกวันนะครับ นี่คือนะครับด้วยพระบารมีของพระองค์ท่าน และนะครับโดยเฉพาะพระองค์ท่านได้ละได้เสด็จสวรรคตแล้วนั้นเนี่ยนะครับ ก็ยิ่งทำให้เป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมมากๆอีกหนึ่งรายการเหรียญนะครับและรวมถึงนะครับเหรียญสำคัญทุกรายการนะครับของพระองค์ท่าน เหรียญนี้ก็นะครับยิ่งโดยเฉพาะเหรียญนี้ก็เป็นเหรียญที่มีความงดงามด้วยพระบารมีอยู่แล้วนะครับ ซึ่งเป็นที่นิยมมากๆ ผมต้องขอบคุณ เอฟ ซี ที่กดติดตามกดแชร์กดวิวและเท็กซ์รีวิวทุกคลิปวิดีโอนะครับ รวมถึง เอฟ ซี ที่ช่วยขยายงานพระเครื่องเหรียญสำคัญวัตถุมงคลไปให้กับท่านอื่นๆ ได้รับชมความงดงามร่วมกันนะครับ ผมถือว่าเป็นสิ่งที่เป็นมงคลมากๆ ขอ เอฟ ซี ผมได้รับสิ่งดีๆ เหมือน เอฟ ซี ส่งมาให้ผม เอฟ ซี ส่งสิ่งใดมา สิ่งนั้นกลับไปตอบแทน เอฟ ซี เป็นร้อยเท่าพันทวีนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี มากๆนะครับ สวัสดีครับ